สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Reaction นะครับ วันนี้
เราเรามีท่าด้วยเหรอ
ไม่มี
<laughs> อ๋อ
กลับมาอีกแล้วนะครับกับการทำ Reaction ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม วันนี้เราจะมาดู MV
อือฮึ
Comeback ล่าสุดเลยของวง
ดึง
Dreamcatcher นะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า
อดอาย อาจจะไม่ถูกแต่มันมันน่าจะอ่านแบบนี้อ่ะ
อ่าซึ่งเคยมีคนมาคอมเมนต์บอกเราในที่เราทำ reaction เพลงว่าของ
คลิปแรก
G Idol นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ว่าอยากให้เราทำ reaction ของ Dreamcatcher ซึ่งวันนี้ก็คือวัน comeback ของ Dreamcatcher พอดีเราก็เลยจะหยิบ MV ตัวนี้มาดูเป็นครั้งแรก ก่อนอื่นเราขอบอกเลยนะครับว่าเราไม่ได้ตาม Dreamcatcher แบบว่าจริงจัง แต่ก็เคยฟังเพลงเคยดู MV ของวงนี้มาบ้าง
อือฮึ
อย่างเพลง Scream ที่ผ่านมาก็คือเราชอบเพลงมากเพราะว่ามันหนักแน่นแตกต่างจากสไตล์เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีทั่วๆไปที่มีในตลาดตอนนี้นะครับ ซึ่งบอยไม่เคยดูแล้วก็ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำมั้ง
ใช่ ตอนแรกบอยบอกว่ามีคนมาคอมเมนต์ให้เราทำ reaction Dreamcatcher ที่เป็นแบบนี้
เออ
เราก็แบบบ้าบอเหรอ Dreamcatcher ก็คือวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี
อ่าฮะ
นะฮะที่สไตล์จะแบบว่าหนักแน่นหนักแน่น ซึ่งเพลงนี้นะครับมี quote แบบว่าที่แบบเป็นคำเด็ดเลยก็คือ no more utopia ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร เพราะเราเห็นในเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้เพราะว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบอันดับดีมากเลยอะเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันนะครับสำหรับบอยคือครั้งแรกสำหรับเราคือครั้งที่สองสำหรับการดู
อือฮึ
MV ของเพลงนี้นะครับ ไปดูกันเลยกับเพลง
อดอาย <laughs> มันน่าจะอ่านแบบนี้จริงๆอ่ะ
ผมสีฟ้าปะ
เขียว
นั่นแหละสวยอะ smoky eye แบบปุ่มจึ้งมาก Odd Eye Costume ดี มีต้นไม้เหมือนเพลงที่แล้วเลย
เพลงหนักจริง
ใช่เพลงหนักมากบอกแล้วว่าเพลงหนักมาก อย่างกับบอยแบนด์อะเท่สวย อ๋อแล้ว คนนี้คือดามีปะใช่ปะ อยู่ก็ขนลุกโอ้เมคอัพ อันนี้ปะ
มัมมี่อ่ะ
มัมมี่ อุ้ยติดสติกเกอร์
ตาสองสีด้วย
ดื่มด้วย โอ้ได้ หากว่า เพลงแน่นบีดดีแบบตุบตุบตุบเลยอ่ะ โอ้ชอบชุดนี้
เหมือนฮาร์ลีย์ควินเลย
No more Topia นี่มีความเจแปน เท่เท่อะ ชุดแดงเหมือนกันเลย <laughs> No more Utopia
เช็ดน้ำตา
เฮ้จบแล้วนะครับ เพลงดีอ่ะ เรารู้สึกว่าเข้าถึงง่ายกว่า Scream เพราะ Scream จะจะหนักแบบหนัก
อืม
กว่านี้ไปหน่อย แล้วก็ costume ดีสวย ชอบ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 คนแรปมากเลยอ่ะ คือแบบเสียงแน่นแบบตุบตุบตุบเลยอ่ะให้เรารู้สึกว่าเพลงนี้ฟังง่ายกว่าเพลงที่แล้ว ค่อนข้างง่ายกว่าเพลงที่แล้วจริงๆ แล้วก็มันจะติดหูกว่า แต่ว่า MV อ่ะดีดีแบบดีมาตลอดเลยสำหรับ Dreamcatcher เรารู้สึกว่า เอ้ย ฟังแล้วแบบให้ความรู้สึกแบบเท่ๆ เหมือนแบบผู้หญิงเท่ๆอ่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบผู้หญิงด้วยกันไม่หมั่นไส้แน่นอนอ่ะสำหรับมุมนี้เรารู้สึกว่า เพลงดี แล้วอาจจะโดนตกจากคนที่เป็น main rap สำหรับเรานะ เดี๋ยวเราจะไปตามดูเพลงก่อนๆหน้าว่าเป็นยังไงสำหรับ
อืม
คุณบอยแล้วครับ
ชอบ MV ล้วนๆเลยอ่ะคือมันสวย มันสวยจริงๆเออ
MV สวยจริงๆมีต้นไม้ต้นเดียวกันกับ MV ที่แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะให้บอยกลับไปดูเพลงก่อนๆสำหรับใครนะครับที่ชอบวงนี้แล้วก็อยากจะแนะนำอะไรให้กับเราแล้วก็บอยรู้นะครับเกี่ยวกับ Dreamcatcher ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเรายังไม่ได้ตาม Dreamcatcher แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นแค่แบบฟังเพลงผ่านๆบ้างนะครับก็ช่วยแนะนำพวกเราด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเป็นติ่งของวงนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้แนะนำพวกเราได้นะครับว่าใครชื่ออะไรตำแหน่งอะไรมีเพลงไหนน่าสนใจเพลงชาติประจำวงเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับบอกพวกเราได้เลยเดี๋ยวเราจะตามกลับไปดูแล้วอาจจะมาทำ React เพลงก่อนๆหน้า
อือฮึ
อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ช่วยแนะนำพวกเราด้วยนะครับว่าสำหรับวงนี้เราก็ยังเป็นแบบติ่ง ติ่งแบบว่าติ่งมือ
มือ มือสมัครเล่นบ้าง
ใช่ติ่งมือสมัครเล่นก็ยังไงก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็
<laughs> กดแชร์
ครับผมแล้วก็
แชร์
Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับเราก็จะมาพยายามหาเพลงหา MV หรือว่าหาคลิปอะไรมา React ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆด้วยเรามีทั้งท่องเที่ยวมีคลิปแกะกล่องมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ของช่องเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ติดตามดูคลิปหน้าของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็
อือฮึ
ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอกลับดูอีกรอบ